ไปไหนก็ไม่ได้พี่นู่นน่ะติดยาวเลย
เฮ็ดแหน่เออแดงว้ายตายแล้ว
Nach fünfhundert Metern an der Gabelung links halten, Beschilderung in Richtung Flensburg, Kiel folgen.
เขามีแนวกินบ่บ่ได้ ซื้อหยังซ้ำ หิวข้าวอีกแล้ว ก็โดนหิวข้าว
มีหยังให้กินล่ะฮึ
กินข้าวเป็น
Auf A eintausendzweihundert Meter vor dir musst du mit einer Stunde einundzwanzig Minuten Verzögerung
เป็นเวลาได้อยู่นี่
ป๊า
durch Stau rechnen.
ดชั่วโมงกว่าพุ่น
Du
ป
เด้
befindest dich auf der besten Route.
าดโธ่
Die voraussichtliche Ankunftszeit ist sechzehn Uhr einundfünfzig.
โอ้ตาย แล้ว เราก็คิดว่าแล้วว่ามันต้องต้องติด
เออ
เราก็คิดกันไว้อยู่ว่ามันสิติด
อืม
อืม นี่ล่ะเราถึงเลือก automatic ตะกี้เราเคยมาแล้วมันติดนะมากับไอ้ห้อยนี่ล่ะ
อืม อืม
ปวดขาห้อยไปทีละสองก้าวสามก้าวยอกแยกยอกแยก ขาเราถึงลั่นปอดแปดปอดแปด
เอาอันเดขาเดขามา สินวดให้
มันบ่มีหม้อง มันบ่มีหม้องอัน
ฮู้บ่หนูเฮ็ดจั่งใดยามนั่งจั่งซี้เอามือออก
จักเดียวบ่เอาจักเดียว เขาทำอะไรเลยจักเดียว
เนี่ยหนูตะคอยนวดจั่งซี้
เออ
ให้เลาน่ะ
อืม ถ้าเฮาน่ะโอเคอยู่โอ้ยเนาะ ถ่ายคลิปหยอกกันได้เลยนี่ หัวเราะอีกอักอีกอักโอ้ยรถขี่รถรู้จักไหมคะ เนี่ยมันก็ออกมาถนนเส้นเดียวกันเห็นไหม
อืม
อืม โอเค โอเค อ้าวอันนี้มันให้เลี้ยวนี่หว่าเราบ่ได้เลี้ยวนี่หว่า
แทรกเข้าไปนี่ละ
อีกห้าร้อย
มันเขาต้องตรงไปไงอันนี้มันออกไปลื่นนะบวกไงพี่
อืม
An der Gabelung links halten.
ตาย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 
ตีไฟเลย
อืม
เอาลงไปตีมันทำไม
ความรู้สึกซ่าขอโทษโอ้โอ้รถจิกล้อรถจิกล้อรถจิกล้อ
รอค่ะมึงอย่ามาตีดนะตีมึงเด้ไปเร็วๆเนี่ยอ้าวขอไปแน่ขอไปแน่ค่ะขอไปแน่เอาเออข้าเจ้าจะมีรถแล้ว
ไปตรงนี้ อันนี้มันให้ไปทางเฟรนช์บวก
อืม
มันบ่ต้องไปฮอดพู้นเพราะว่ามันบ่ได้อยู่ข้างหน้านอกมันอยู่ข้างเออมันบ่ได้อยู่ข้างในมันอยู่ข้างนอกนี่
อืมมันก็จังค่อยๆตลอดตอดตอดไป
อืมบ่ยัง ยังสว่างอีกนานไม่เป็นไรโอ้ยคือซื้อมาหน่อยเถอะบุขนมหิวข้าวอ่ะไฟเอาแว่ฮักบาดนี่รถตำกันเด้บาดที่นี่
แอบเข้าไป แอบเข้าไป
รถตำกันเด้เนี่ยอยู่ทางตรงหรือทางโค้งทางตรงรถตำกันเอาเอาลงไปบาดนี้
เออ
เอาว่าพี่น้องจ๋าได้ยินบ่คะไฟเอาแว่
ย่าออกบ้านเทื่อเดียวติดรถติด
เออนะโอ๊ยตายแล้ว
อุ้ยนี่ไงมันจอดอยู่เนี่ยนะรถรถคันที่จอดอยู่ฝั่งเนี้ยมันหนูว่ามันจะน่าจะเป็น
นั่น อืม
heat stroke มากกว่ามันห่อนหลายเป็นลมเลย
อืม เรียกว่าเด้อรถบางคันบ่มีเอามันบ่ให้เราไปมันปิดบ่
บอ <laughs> ฮัลโหล
อุ๊ย
No, not but Richtung Hamburg. We are on A seven Richtung Hamburg. But no more, no more, not so far to Hamburg. But uh, uh, here, here Feuerwehr, here
อาโอ้
Rettungsdienst, and need stay on navigation. You need stay one hour more.
อ้าวอืม
Mm mm. Yeah, yeah. No.
รถตำกันอีหลีอะ
Oh yeah. Yeah, long time can sitting. <laughs>
อืม
Mm.
เอ่อ
Uh-huh. Yeah. Yeah, cannot do nothing when we stay here. No.
Good, okay, honey. Hmm. Ah ja, okay. Good. Good. Love you. Tschüss. ข่อยว่าแม่นเจ้าฮอดแล้วซั่นบ่ว่าติดอยู่สตอโอ
อืม
แม่นอยู่มื้อนี้น่าสิติดดนว่าซั่นมันว่า
อืมเพราะว่าถ้ามันมีงานบางเทื่อคนเขาก็มานำเราคือกัน
อืม
มาเวมื้อเดียวกันกับเราคือกัน
เออ เพราะว่าบางทีโลแลนโลเราสิรู้ไงว่า Strecken ใดมันติด
ยะยะแม่น
เพราะว่าเราสิขับตามเวลาน่ะนะ
เออๆมันให้เราไปบ่หั้นน่ะหรือมันสิติดอีกโดน
เขาเจ้าเลี้ยวออกเขาเจ้าเลี้ยวออกหลายอยู่เดะ
เรา ถ้าออกหลายหั้นมันก็ไปติดหั้นคือกันเดะ
บ่เอาจั่งใด
เดี๋ยวเบิ่งสถานการณ์ก่อนตรงนี้ก่อนว่ามันอีกโดนบ่มันเป็นอิหยังเพราะว่าถ้าเราเลี้ยวไปหั้นเราก็ไปตามก็ต้องไปตามนาวีอีก
อืมก็สิไปต่อกันติดกันอีกติ
แต่ว่าเราว่ามันอยู่นี่มันก็สิโดนเติบอยู่เดะนี่เดี๋ยวรอคันนี้ก่อนเราว่ามันอดใจบ่โดนดอกมันก็สิไปคือกัน
อืม
เห็นบ่
เออ Feuerwehr ไปแล้ว
อะฮะ
เออกำลังทยอยแล้ว
โอเค
เนี่ยพี่คนนี้ขายชุดงามงาม
สวยนะ
อือฮึเนี่ย
แต่เราใส่บ่ได้แหล้ว
หนูหนูจะชอบใส่แบบนี้ไงพี่
เจ้าของใส่น่ะได้มันสวยเราก็มักแต่เราใส่ไม่ได้
แต่คือ ถ้าถ้าสั่งมาจากไทยคือหนูต้อง
อ้วน
สั่งใช้ L สั่งใช้ L
เออของเราต้องเป็นเอส
อย่างเงี้ย
เอ็กซ์ แอล พู้นแหล้ว
เออเพราะว่าถ้าเป็นอืม
ตำรวจมา ตำรวจอ่ามันมันจะติดแสดงว่าตำกันใหญ่เติบอยู่เดะนี่เนี่ยเพราะว่ามันติดหมดแสดงว่าเพิ่งตำเนี่ย
แม่น
คันซั้นตำรวจมาแต่โดนแล้วนี่บ่ก็มานี่แหมโอ๊ยเนาะ
วันแรกเจอกันเมื่อเขาเป็นคนของเราแล้ว <laughs> จะว่า
ตอนแรกงามขนาดนั้นเนอะเออเดี๋ยวพิจารณาก่อนเอาไงดี
ไปนี่ละ
ฮะ
อดทนนั่งเอา
แม่นบ่
อืม
เอาบัดอยู่จั่งซี้เครื่องคือบ่ดับคุเทื่อเครื่องคือดับและเครื่องมันมีมันต้องถูกต้องไปกดอิหยังถูกมันจักอย่างหนึ่งแหละ
อืม
เพราะปกติมันมาฮอดจั่งซี้มันก็ดับเอง
อืม
พอมันรู้ว่ามันสิไปมันก็สตาร์ตของมันเอง
เออแม่ของหนูก็เป็นพี่ของหนูก็เป็น
ใช่มื้อเช้านี้ก็ยังเป็นอยู่
เออ
ที่พากันขับไปน่ะมันยังเป็นอยู่มันเพิ่งมาเป็นตอนไหนเราบ่ได้เฮ็ดหยังมันเดะนาวีเราก็บ่ทันได้ตั้งเลยเรามาร้านน่ะ
อืม เออ
หรือว่ามันมีสายอิหยังขาดบ่ตัวมาดากินอิหยังบ่บ่เกี่ยวนะ เพราะว่าปกติมันจะดับเองมัน มันจะขึ้นเองมัน
ตอนนี้มันก็ดับอยู่นะ
บ่เวลาฮอดนั่นน่ะมัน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 ผิดปกติว่าง่ายๆว่าเรารู้ว่ามันผิดปกติหยังแหละ
เออฮะโอเคเออ
นะ ดับจั่งใด คือไปอยู่ซั้น เอ้าสิไปหรือบ่ไปก็ไปเถอะแหมอ้าย ทางหลังเราน่ะแหมเฮ็ดหยังเจ้าเฮ็ดอิหยัง
จำว่า
ผู้ใหญ่ที่ปล่อยให้เราไป
เออ มันกำลังคิดอยู่ข่อยสิไปดีหรือบ่ไป
พู้นน่ะ ตำรวจผู้หนึ่งอยู่พู้น
เออ
แสดงว่ามันตำกันอยู่ช่วงสามแยกนี่บ่
เออ บ่ข้างหน้าเราฝั่งเนี่ยมันมีมันมีรถสิบล้อจอดอยู่
เออ มันปล่อยให้เราไปอยู่นี่
เออ
อ่ะได้มาแล้วก็ไปซั่นตั่วเฮ็ดจั่งใด
เออไป
จ้ารถตำกันจ้าโอ้ทางหน้าก็ตำทางหน้าก็เต็มจ้าเต็ม นี่ แถวนี้บ่ตำกัน
ว่าหนานะ
ตำกันอยู่ตรงนี้บ่ มันให้เราไปไสนี่ เขาไปเราก็ไปนำเขานี่ล่ะวะ
เออ
เบิ่งเอา
เอาเขาเจ้าไปกับไปน้ำเราไป
อืม
ไปไปไป
เฮ็ดจั่งใดได้
อืม
เอ้าเขามาเลี้ยวเดะบัดทีนี้เขาเลี้ยว โอเค
เฟนส์บวกเกียร์ฮัมบวกเวสต์
สองโอเคเนี่ยมันก็ให้เราไปทางนี้คือกัน
เออ
Jetzt rechts halten und danach rechts abfahren in Richtung A sieben Hannover.
โอเค โอ้ ทำไม Richtung Hannover
ช่วงนี้ก็ผ่านด่านรถติดมาแล้วนะคะก็จะมุ่งหน้าไปที่สนามบินฮัมบวร์กกันนะคะ
แต่ว่าป้ายที่มันขึ้นตะกี้มันก็บอกแล้วว่าเฟรนช์บวกฮัมบวร์กนะถูกปะ โอเค
ยังไงก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกๆท่านด้วยที่ติดตามรับชมนะคะ
ว่าหาลังเทื่อเนาะ ขนาดอ่านหนังสือออกอยู่เดะนี่
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับน้ำปั่นชาแนลด้วยนะคะ
มันเฮ็ดอีหยังของมันวะ มาพี่มันเป็นหยัง
ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน
แสดงว่ามาพี่ตอนนี้เรา สะเทามันบ่ได้
บ๊ายบาย
อันยาสากออกบ้านลางเทื่อเนาะ ก็ให้ข้อยมาแบบสำบายสำบายแหน
Nach sechshundert Metern auf A sieben fahren.
่ อย่าให้ข้อยเครียดหลายจ้า
Demnächst rechts abfahren in Richtung Seevetal-Fleestedt.
ข้อยสิเบิ่งป้ายเอาดอก เอาอันนี้ฟังอันนี้เอาโอเค
อันน่ะโทรศัพท์พี่กับโทรศัพท์หนูมันอันเดียวกันไง
เออ
Auf dieser Route wird ein Unfall auf A eins hinter der Ausfahrt sechsunddreißig umfahren.
จ้ะ
Du befindest dich auf der schnellsten Route. Die voraussichtliche Ankunftszeit ist sechzehn Uhr sechsundfünfzig.
อืม
โอเค
อ่า ทางโค้งกับทางบ่โค้งไปทางใดนี่
Bitte in tausend Metern rechts abfahren in Richtung Seevetal-Fleestedt.
โอเค